สวัสดีค่ะคูโบต้าแท็กแพร่นะคะ วันนี้เราจะออกหน่วยไปทำงานกิจกรรม Service Day นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีการออกหน่วยไปที่หมู่บ้านต่างๆนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะว่าภายในงานจะมีรถเข้ามาใช้บริการมากน้อยเพียงไหนนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้คุณลูกค้าชื่ออย่างนี้เจ้า ชื่อลุงนู้นเนาะ เอารถมาเนี่ยอย่างนี้เจ้าวันนี้
เปลี่ยนซีลล้อซ้าย
ติดล้อซ้ายหัวอิตนาเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้าช่างคะวันนี้รถเป็นอะไรคะรถคันนี้
อ๋อวันนี้ซีล เพลาตั้งฝั่งซ้ายรั่วครับผม
ค่ะ แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
อันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยการทำความสะอาดก่อน แล้วก็ทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่เข้าไปนะครับ
ค่ะ
ครับ ช่างรถคันนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อเกิดอาการวาล์วรั่วครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะถอด ฝาสูบออกมาดูนะครับ ว่า วาล์วรั่วจริงไหม
เราต้องดูยังไงบ้างครับช่าง
เดี๋ยวเราจะถอดฝาสูบออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาน้ำมัน ใส่ช่องไอดีไอเสียดูนะครับ ว่ามันรั่วตัวไหนบ้าง ถ้าเกิดมันรั่ว
ครับ
เราก็ทำการบดวาล์วใหม่ เพราะรถมันการใช้งานมานานแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเราทำการ ถอดฝาสูบดูก่อนนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานบริการของบริษัทเรา ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคูโบต้าแท็กค่ะ